ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อให้พระธรรมทูตได้ทำหน้าที่ คือเมื่อกี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ย เราได้ทำร่วมกัน พระ ก็นำธรรมะข่าวสารต่างๆตามคำที่เรียกว่าธรรมทูต คือผู้นำสารผู้นำข่าว ต่างๆ บางทีก็มาเพื่อตรวจสอบ ธรรมะต่างๆที่ญาติโยมได้รับฟังมาแล้ว ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมยังไม่ผิดเพี้ยนไปเมื่อผิดเพี้ยนไปก็ทำความเข้าใจกันได้ใหม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอเวลาอีกนิดหนึ่งโยม สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา ทบทวนสักนิดหนึ่งใช้กันประจำแต่เราไม่ค่อยรู้จักคุณค่า คือศีลห้าโยม ขอทบทวนสักหน่อยนะ ศีลห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบัญญัติที่ชอบธรรมนะโยม คำว่าบัญญัติที่ชอบธรรมคือเป็นบัญญัติเป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาตาขึ้นมาไม่มีใครคัดค้าน บัญญัติต่างๆกฎหมายก็ดีข้อบังคับต่างๆก็ดีเขาบัญญัติขึ้นมาแล้วถูกใจบางคนบ้างไม่ถูกใจบางคนบ้าง แต่ศีลห้าก็เหมือนกฎหมายเราเป็นข้อห้ามแต่บัญญัติขึ้นมาแล้วไม่มีใครคัดค้านอยู่ ฉันจึงตั้งว่าเรียกศีลห้าหรือตั้งศีลห้าไว้ว่า คือมรดกอันล้ำค่าของโลก โยมฟังก็ยังงงๆเอ๊ะ มันถึงขนาดนั้นเหรอ ฟังบรรยายอย่างละเอียดและโยมจะเข้าใจว่าโอ้มันสมกับคำว่า มรดกอันล้ำค่าของโลกจริงหรือเปล่า ตั้งใจฟังนะ สุดสูสังลปเตปัญญัง การฟังที่ดีย่อมยังปัญญาให้เกิด ศีลห้าห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกาม ห้ามพูดปด ห้ามดื่มสุรายาเมาทบทวนก่อนจำได้ทุกคนนะ ว่าห้ามอะไร เรามาดูก่อน ศีลห้าเนี่ย มีอยู่คู่กับโลกมาตั้งแต่ก่อนพุทธศาสนาเกิด มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่มีใครค้นพบรู้ จึงเรียกว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าของโลก ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาอื่นๆก็เกิดมาทันหมด แต่ไม่มีศาสนาไหนเลยที่เขาเอาศีลห้าไปใช้อยู่ มีแต่ศาสนาพุทธนั้นที่ดึงศีลห้ามาเห็นว่าเป็นของดีเป็นของมีค่าแล้วก็นำมา สอนญาติโยม ในพุทธศาสนานี้เท่านั้น แค่เวลาที่เขาจะบัญญัติศีลห้าขึ้นโยมลองดูดิว่าเขาฉลาดขนาดไหน
เอาก็ไปดูไปคุยกับ
เขาฉลาดขนาดไหนลองฟังนะโยมนะ
นะ
เราต้องมารู้ก่อนว่าความปกติของคนในโลก มีห้าอย่าง
เอาดำเนินการได้เดี๋ยวก็เบิกค่าใช้จ่าย
ฟังให้ดีนะความปกติของคนมีห้าอย่าง เขาเอาความปกติของคนนั่นแหละมาบัญญัติ
บ้านแล้วไปติดตามไป
มาเป็นข้อห้าม ห้าอย่างนั้นใครไม่มียกมือนะโยมนะ ใครไม่มีห้าอย่างยกมือขึ้นเลย
หมูนี่ ก็คุยกับ
หนึ่ง
อบต
รักตัวกลัวตายใครไม่มีบ้าง รักตัวกลัวตายใครไม่มีบ้างยกมือโยม สรุปง่ายๆว่าทุกคนต้องรักตัวกลัวตาย
ไปเลี้ยง
อย่าว่าแต่ถามคนที่นี่เลยว่าถามไปทั้งอำเภอชุมพวงก็คงจะเหมือนกันนะโยม
เราไปกับไปหลวง
หรือจะเอาทั้งประเทศไทยก็คงจะตอบเหมือนกันรักตัวกลัวตายหรือจะถามไปทั้งโลกก็คงจะมีคำตอบเดียว
ที่บ้านแบบทุกมางานทำแบบถูก
อย่าว่าแต่ถามคนในโลกไปโยม
เอาไป
ถ้าถามตลอดถึงสัตว์เดรัจฉานได้ก็คงจะตอบเหมือนโยมเหมือนกัน
ผู้ใหญ่
รักตัวกลัวตาย ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายไม่อยากให้ใครมาเข็นฆ่าจริงไหม
โอ้โห
ตรงกับศีลข้อหนึ่งเห็นไหมล่ะ
ไปแต่ไปมันเลยเด้อก็เบิกค่าใช้จ่าย
เมื่อเวลาเขาบัญญัติมามีใครคัดค้านไหม
แล้วถาม
ไม่มีโยม เอารวบรวมไปแล้วเวลาจะหมดไม่มีเวลา
เลยที่ว่ามัน
ข้อสอง ทุกคนหวงแหนทุก ทรัพย์สินจริงไหม หวงแหนทรัพย์สินไม่อยากให้ใครมาฉกไม่อยากให้ใครมาชิงไม่อยากให้ใครมาเอาโดยที่เราไม่ให้ ก็ตรงกับศีลข้อสอง ทุกคนไม่อยากให้ใครมายุ่งกับผัวเมียเรา ก็ตรงกับศีลอีกข้อสาม ทุกคนต้องการฟังเรื่องจริง หรือใครอยากฟังเรื่องโกหก ต้องขึงขังหน่อยโยมนี้ด้วยมันมาภาพนี้ดูแข็งแรง
ไปต้องมาข้อกัน
คือมันจริงใจนะโยมเพราะว่าสมกับ เป็นมรดกอันล้ำค่าของโลก นะเพราะฉะนั้นศีลทั้งห้าข้อบัญญัติมามันต้อง เป็นข้อห้ามที่ในความเป็นปกติของคนเรา ต้องการฟังเรื่องราวที่เป็นจริง ต้องการมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนหรือใครต้องการเกิดมาแล้วปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเออเอออาอา มีใครไหมที่ต้องการมีอาการอย่างนั้น ไม่มีเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่อยากมีอาการปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออย่างนั้นก็อย่าไปดื่มสุราเมรัยก็อย่าไปนำมันเข้ามาใส่ร่างกายเราความหมายง่ายๆนะ นายโยมนะเพราะฉะนั้นนี่ พอคำนี้ฟังเข้าใจไหมว่าโอ้เป็นมรดกอันล้ำค่า คนเราเกิดมาวาสนาน้อย ส่วนมากจะหาสิ่งที่เป็นมงคล เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเรา มาช่วยคนที่มีวาสนาน้อยแม้แต่คนที่มีวาสนาหนักก็ยังมาเสริมอยู่ หาสิ่งที่มาเสริมความเป็นมงคลเช่น ไปสวดไปท่องมนต์ต่างๆชินบัญชรบ้างยอดพระกันไตรปิฎกบ้าง ตามแต่ครูบาจะสั่งสอน เพื่อให้ได้โภคทรัพย์เพื่อเจริญรุ่งเรือง โยม ศีลห้าเป็นคาถาเรียกทรัพย์ ที่มีบาลีรับรอง ฟังให้ดีนะไม่ต้องไปหาคาถาอื่นใดหรอกโยม ศีลห้าเป็นคาถาเรียกทรัพย์เป็นคาถาให้มีทรัพย์มากมาย โดยมีบาลีรับรองว่า สีเลนะสุขติงยติ สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีโภคทรัพย์ด้วย ได้ก็เพราะศีล เราไม่ต้องไปแสวงหาอย่างอื่นเลยโยม ไม่ต้องไปแสวงหา บทคาถา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นเลยศีลห้านี่โยม เราไม่เข้าใจกันเองนะเขาสรุปไว้ตอนท้ายเลยคนจะมีโภคทรัพย์ได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้ศีลห้าเป็นมรดกล้ำค่าหรือเปล่า แต่เราไม่รู้รายละเอียดไม่มีใครมาแจกแจงให้ฟัง เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขอยากมีโภคทรัพย์โภคทรัพย์คืออะไรทรัพย์สินเงินทอง โยมก็สงสัยทรัพย์สินเงินทองเกิดได้จริงเหรอศีลห้า พิสูจน์กันด้วยเหตุด้วยผล
มันไม่เห็นอยู่
เงินทองจะเกิดได้เพราะการทำงาน เอาหน้านี่ว่าเอาเป็นว่าด้วยเหตุด้วยผล เงินทองจะเกิดได้เพราะการทำมาหากินของเรา เราไปสมัครงาน ถ้ามีคนสองคน คนหนึ่งไม่มีศีลคนหนึ่งมีศีลเขาจะรับใครโยม เขาจะรับใครทำ
เขากินหลายอย่าง
เขาต้องรับคนมีศีลนะคนไม่มีศีลก็ไม่เอานี่แสดงให้เห็นตามเหตุตามผลเลยว่าโอ้ ศีลทำให้โภคทรัพย์เกิดได้จริงๆนะ นี่พิสูจน์ได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำไปเลยโยมนะช่วยกันรักษาศีลรู้คุณค่าของศีลว่ามีประโยชน์อย่างนี้มีคุณค่าอย่างนี้สมกับที่ท่าน สมกับที่ฉันตั้งเลยว่าเป็นมรดกล้ำค่าของโลกวันนี้พระธรรมทูตของเรา ดำเนินการมาพอสมควรแก่เวลาก็ขอยุติและก็ปิดโครงการนะตำหนักหลวงพ่อในวัดกล่าวปิดนะ ขอกล่าวปิดโครงการพระธรรมทูตประจำปี 2567 ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกันเจริญพร มีเวลาน้อย